คลิปนี้นะครับจะมารีวิวการ ทา เอ่อทาปะเก็นนะครับ กาว การทาปะเก็นนะครับ ปะเก็นฝาวาล์วนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ น้ำมันเครื่องซึมนะครับ นี่นะครับ กาวทาปะเก็นนะครับ ก็ ขั้นแรกนะครับ เราต้องมีเครื่องมือที่จะถอด ถอดฝาวาล์วนะครับ ก็คือลูกบล็อกเบอร์สิบที่มันสามารถโค้งได้อย่างนี้นะครับ เพื่อที่จะ ง่ายในการ ถอดนะครับ สามารถโค้งเข้าไป ถอดฝาวาล์วได้นะครับ ก็ผมถอดตัวนี้ออกแล้วนะครับ รางไฟตัวนี้นะครับ ถอดออกแล้ว ใช้ลูกบล็อกเบอร์สิบนะครับ ในการถอดนะครับ ก็เดี๋ยวจะถอด น็อตเบอร์ สิบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดตัวนะครับ ครับหลัง จาก ใช้ผ้าชุบทินเนอร์นะครับ แล้วก็เช็ดตามขอบนะครับ แล้วก็เช็ด คราบน้ำมันให้สะอาดนะครับ หลังจากนั้นก็ ใช้กาวทาปะเก็นนะครับ ครับหลังจากทากาวทาปะเก็นโดยรอบแล้วนะครับ ก็ประกอบกับนะครับ ก็ประกอบกับเข้าที่นะครับ ครับ ก็หลังจากนั้นก็ยิงน็อตให้ครบนะครับ ทั้งแปดตัวนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ยิงน็อตครบทุกตัวแล้วนะครับ ใส่ตัวนี้ด้วยนะครับ ก็ ใส่ปลั๊กใส่ปลั๊กคอยจุดระเบิดนะครับ ครับหลังจากใช้เครื่องมือนี้เนี่ยช่วยในการหมุนนะครับ ก็ไม่ต้องหมุนแน่นมากนะครับ เราจะใช้ตัวนี้ย้ำอีกทีนะครับ เพื่อป้องกันการ การปีนเกลียวนะครับ เพื่อไม่ต้องเพื่อป้องกันน็อตหวานนะครับ เกลียวรูดนะครับ ทำทุกตัวเลยนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้ว อย่าลืมใส่ตัวนี้ด้วยนะครับ กิฟล็อกใช้ครีม บีบนะครับ ตัวนี้ใส่แล้ว ปลั๊กคอยจุดระเบิดใส่แล้วนะครับ ตัวนี้ใส่แล้ว ก้านวัดน้ำมันเครื่อง โอเคครับ น่าจะแก้ไขปัญหา น้ำมันเครื่องซึมนะครับ ตอนแรกผมถอด ถอดฝาวาล์วออกแล้วก็ตั้งวาล์วนะครับ แต่ไม่ได้ทากาวทาปะเก็นนะครับ ก็มีน้ำมันซึมนิดนึงนะครับ ก็เลยต้องแกะออกเพื่อทากาวนะครับ กาวทาปะเก็นนะครับ